สวัสดีครับรับชมข่าวต้นชั่วโมง 14 นาฬิกาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติยืนยันคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีหลักฐานชัดแต่อัยการสูงสุดมองไปอีกประเด็นจึงไม่สั่งฟ้อง นายปานเทพกล้านรงค์รานประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงการที่อัยการสูงสุดไม่ส่งฟ้องคดีที่ปปช.ชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวโดยให้เหตุผลว่าขาดหลักฐานและให้กลับไปทำสำนวนใหม่ว่าสำนวนที่ปปช.ทำเป็นการชี้ให้เห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดความเสียหายซึ่งจากข้อมูลของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยที่ปปช.แนบรายละเอียดไปก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ยึดมาเป็นหลักพิจารณาดังนั้นการพิจารณาของอัยการสูงสุดจึงเป็นการมองคนละมุมกับปปช.โดยอัยการสูงสุดมองไปที่การทุจริตแต่ปปช.เน้นไปที่การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งหลังจากอัยการสูงสุดทำหนังสือแจ้งปปช.แล้วก็จะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันภายใน 14 วันเพื่อทำสำนวนให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นและหากท้ายที่สุดอัยการสูงสุดไม่ส่งฟ้องอีกปปช.จะจ้างทนายฟ้องเองทั้งนี้ยืนยันว่าการตรวจสอบรายละเอียดของโครงการรับจำนำข้าวทำด้วยความรอบคอบและในหลักฐานก็มีความหนักแน่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนใหม่เตรียมผลักดันจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนภาคใต้และการเร่งรัดโครงการนิคมอุตสาหกรรมฮาลาล นายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเดินทางเข้ากระทรวงวันแรกในวันนี้กล่าวถึงสิ่งแรกที่จะทำก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยจะเข้าไปคุยเรื่องการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนรวมทั้งการเร่งรัดในโครงการนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลและนิคมอุตสาหกรรมยางที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานอกจากนี้จะเร่งรัดการออกใบอนุญาตต่างๆโดยเฉพาะใบรองอ4ซึ่งที่ผ่านมาคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้แก้ไขบางส่วนไปแล้วแต่จากการที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติอยู่ระหว่างการพิจารณาออกกฎหมายควบคุมการอนุญาตต่างๆของหน่วยราชการใหม่ดังนั้นกระทรวงต่างๆต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการออกใบอนุญาตให้สอดคล้องกับกฎหมายใหม่ที่จะออกมาด้วย ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศครับครอบครัวของผู้โดยสารเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MS370 ยังคงเฝ้ารอข่าวหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินลำนี้สูญหายผ่านมานานกว่า 6 เดือนแล้ว นายเหวินวันเฉิงและภรรยาเป็นชาวจีนอีกครอบครัวหนึ่งที่ยังคงเฝ้ารอข่าวของบุตรชายที่สูญหายไปพร้อมกับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบิน MS370 หลังจากเครื่องบินลำนี้หายไปจากจอเรดาร์ขณะบินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์มุ่งสู่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 8 มีนาคมโดยบุตรชายของทั้งสองเดินทางไปทำธุรกิจที่มาเลเซียและขึ้นเครื่องบินลำนี้กลับบ้านเครื่องบินโบอิ้ง777 ลำดังกล่าวมีผู้โดยสารทั้งหมด 239 คน ซึ่ง 2 ใน 3 เป็นชาวจีน โดยจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมแสดงว่าเครื่องบินอาจตกในบริเวณที่อยู่ห่างไกลในมหาสมุทรอินเดีย แต่ปฏิบัติการค้นหาซึ่งนับเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของโลกกลับไม่พบร่องรอยใดๆของเครื่องบินจนถึงขณะนี้ และทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมงในเวลา 14 นาฬิกาครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวอีกครั้งได้ในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอัยราพุ่มพวงสวัสดีครับ
เมืองไทยเราเป็นเมืองที่สงบ ใครๆก็อยากมาอยู่ วิงวอนถึงประชาชน ไม่ให้แตกแยกระลึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็แผ่นดินของเราเนี่ยครับมีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน
เมื่อถนนทุกสาย ทุกพื้นที่ ทุกความตั้งใจ ร่วมสร้างความสุข ความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทยให้ร่มเย็น ความสุขสร้างได้ด้วยคนไทยทุกคน